กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ประณามกัมพูชาอย่างรุนแรงต่อการใช้ทุ่นระเบิดใหม่ละเมิดอธิปไตยของไทยและเป็นการขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติด้วยเช่นเดียวกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติก็ประณามกัมพูชาอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันจับตาดูมาตรการตอบโต้ของไทยให้ดีๆนะครับวันนี้ 20 กรกฎาคม 68 ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศคุณนิกรเดชพลางกูลได้แถลงข่าวระบุว่าจากกรณีเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 16 กรกฎาคมได้เกิดเหตุกำลังพลของไทยเหยียบกับระเบิดที่ช่องบกอุบลราชธานีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 นายประเด็นทุ่นระเบิดทางกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 2 ได้แถลงไปเมื่อวันที่ 19 ภายหลังการตรวจสอบของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยืนยันว่าทุ่นระเบิด 8 ลูกที่พบเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่และไม่มีในการใช้งานหรืออยู่ในคลังอาวุธของไทยวันนี้จึงได้มีการประชุมฝ่ายเลขานุการของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ซึ่งเป็นการประชุมระดับปฏิบัติการเพื่อแลกเปลี่ยนจัดเตรียมข้อมูลเพื่อนำเสนอแนวทางการดำเนินงานในด้านต่างๆให้ที่ประชุมสบทก.ซึ่งมีกำหนดประชุมกันในวันที่ 21 นี้พิจารณาต่อไปโดยเรื่องนี้มีรายละเอียดค่อนข้างมากและมีกรอบดำเนินการหลายกรอบฝ่ายไทยจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงแนวทางการดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปวันนี้กระทรวงการต่างประเทศจึงได้ออกแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วจากนั้นคุณนิกรเดชก็ได้อ่านแถลงการเรื่องการประท้วงการใช้เครื่องสังหารบุคคลครับตามที่เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมากำลังพลกองร้อยทหารราบที่ 6021 รวม 3 นายลาดตระเวนตามปกติในดินแดนของไทยบริเวณช่องบกได้เหยียบกับระเบิดสังหารนั้นรัฐบาลไทยได้รับรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงว่าภายหลังการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรากฏหลักฐานเชิงประจักษ์ทุ่นระเบิดที่พบไม่มีการใช้หรือมีอยู่ในคลังอาวุธของไทยและเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่เมื่อประกอบกับการประมวลข้อมูลและหลักฐานสภาพแวดล้อมอื่นๆที่หน่วยงานความมั่นคงตรวจพบนำไปสู่ข้อสรุปได้ว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงรัฐบาลขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยและเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุเอาไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติอีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างเด็ดขาดไทยในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญาจะดำเนินการตามกระบวนการภายใต้อนุสัญญาโดยจะยังคงหาทางแก้ปัญหากับกัมพูชาผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่และขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชาให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนตามที่นายกของทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันภายในกรอบทวิภาคีทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศขอให้เชื่อ